ดีพี่น้องมามามา Hello everyone คลิปสั้นๆ มาให้เบิ่งตอนแกงบ่ได้อันนั้นซ้ำพวกเจ้าเอ้ยนี่เด้หน่อไม้ที่เฮาหามาได้แหละพวกเจ้านี่ แกงใส่เห็ดขาวแล้วก็แกงใส่บักอื้อแล้วก็อันน่ะใส่ผักค้าลงไปเนาะผักค้าเขาก็จนว่าอันนั้นเว้ยไฟมันอันน่ะพุ่นน่ะใส่กระดูกหมูหลายๆเด้อพวกเจ้าเพราะว่าลูกข่อยหันมักกินอันน่ะกระดูกหมู ผู้น้อยหันคันแม่นแกงหน่อไม้แล้วบ่ใส่กระดูกหมูเพิ่นบ่กินพวกเจ้าข้อยก็เลยได้ใส่กระดูกหมูโคตรแซ่บแซ่บแซ่บนี่แกงใส่เห็ดขาวๆอันนี้เนาะเด้แกงหน่อไม้นี่นี่นี่เห็นบ่หน่อไม้แหนงหั่นแหละนี่เห็นบ่มีแต่แหนงนี่เห็นบ่พวกเจ้าอืมเห็นบ่แหนงแซ่บแซ่บนี่เพราะว่าเพิ่นถามมาเนาะก็จังว่าสั้นหามีอันนามอันนั้นเพิ่นถามมาหั้นแหล้วว่า คือบ่เห็นอันน่ะแกงกินให้เบิ่งแด่เพิ่นว่าหั่นนะมีแต่ไปหาไปหาได้บ่แกงกินให้เบิ่งแด่หั่นนะข้อยก็เลยมาเฮ็ดแกงข้อยใส่บักอึแล้วก็ใส่ผักคะที่เราปลูกไว้หั่นเนาะแล้วก็เบิดเท่านั้นเราก็บ่ได้ใส่อันอิหยังหลายเนาะกระดูกหมูผักคะผักคะก็อยากเปื่อยโพดละยามันนี่เด้แกงหน่อพวกเจ้าเอ้ยแกงใส่บักอึเอาบักอึลงไปแล้วก็พอดี นั่นแกงหน่อแซ่บแซ่บนี่ข้อยมักแกงใส่เห็ดขาวๆอันนี้กับหูหนูเท่านั้นเด้อพอดีบังเอิญบ่ได้ไปตลาดบ่มีเห็ดหูหนูก็เลยบ่ได้ใส่ใส่แต่เห็ดขาวนี่ใส่กระดูกหมูให้ลูกกิน แต่ว่าคันข้อยกินแกงเองข้อยหั่นส่วนมากข้อยสิกินแบบข้อยสิบ่ใส่ดูกหมูเนาะข้อยสิแกงแบบธรรมชาติเลยเด้อพวกเจ้าเด้อแต่ว่าอันนี้ลูกชายหล่าข้อยผู้น้อยๆหั้นนะคันบ่มีกระดูกหมูนี่บ่กิน ต้องใส่กระดูกหมูเพิ่นสิถามเป็นภาษาอังกฤษเพิ่นก็สิว่า มันมีซี้นบ่ chicken มีบีมีไก่บ่หั้นนะว่าซี้ซะข้อยก็เลยว่าเออเอาแม่สิใส่กระดูกหมูให้เพราะว่าเพิ่นมักกระดูกหมูเนาะแล้วก็นึ่งข้าวไว้เนาะแล้วเพิ่นก็สุดเพิ่นสุดของเพิ่นละนึ่งข้าวไว้ให้เพิ่นนะกินกับแกงหน่อไม้นี่นะพวกเจ้า สุดสุดสุดแซ่บว่าซี้ซะลูกข้อยผู้อัน ผู้ผู้น้อยหั้นนะว่าซี้ซะพวกเจ้าเนาะก็บ่ได้มีหยังหลายนี่เด้แกงหน่อไม้มาให้เบิ่งเด้อเพราะว่าก็จังเอามาให้จังซี่อัน โอ้ย อันสิเว้าสู่ฟังวิดีโอข่อยหั้นนะพวกเจ้าข่อยก็สิเว้าเรื่องวิดีโอข่อยเลยเด้อบัดนี้มาเด้ออันแกงหน่อไม้แล้วก็สิเว้าเรื่องวิดีโอไปนำอันวิดีโอข่อยนะมันบ่ชัดเจนมันบ่แจ้งมันบ่หยังหันย้อนจังซี่แล้วพวกเจ้ากล้องข่อยนะมันบ่ดีแล้ว เออบ่ดีแล้ว อันโทรศัพท์พุ่นน่ะบ่ดีแล้วบัดนี้ท่าแต่พ่อใหญ่บ้านนี่นะบางเทื่อข่อยข่อยอัดคลิปอยู่ดีๆนะข่อยบ่ทันได้บายได้เบอร์หยังมันมิบแมปไปบางคลิปก็ยาวบางคลิปก็สั้นมันบ่สม่ำเสมอและมันก็บ่แจ้งพวกเจ้าเด้อมันก็บ่จักแจ้งมันสิมัวสลัวเสเลียอันถ้าพ่อใหญ่บ้านว่างแล้วเพิ่นสิพาข่อยไปเอาหน่วยใหม่แต่ข่อยก็อัน เออ ก็ยังบ่ทันได้ว่างก็เลยว่าเออบ่ทันได้ว่างแล้วก็เอาตัวนี้สายไปก่อนซ้ำซาเพิ่นน่ะนั่นเนาะแล้วเพิ่นสิพาไปเอาก็เลยว่าท่าเพิ่นนั่นแหละเนาะเบิ่งข่อยซิมเบิ่งก่อนพวกเจ้าทันได้ซิมขออนุญาตซิมต้วยๆเด้อนี่ อืม จะแม่นแซ่บ แซ่บแซ่บพวกเจ้า ใส่ถ้วยขุ่นๆเด้อ ข่อยมักน้ำขุ่นๆจังซี่ละเบิ่งเด้อ ข่อยตักน้ำขึ้นให้เบิ่ง อืม น้ำขุ่นๆจังซี่พวกเจ้า อืม ให้น้ำมันขุ่นๆส่ำนี้พอดีแซ่บนี่เห็นบ่ น้ำมันแบบมันอันนั้นหลายมันบ่แซ่บน้ำขุ่นๆจังซี่ละพวกเจ้าแกงหน่อไม้นะนี่ เห็นบ่ แล้วว่ามีอันเพิ่นหั่นแหละถามมา เอฟ ซี ถามมานั่นแหละ เอฟ ซี ว่า โอ้ยหนูเอ้ยมีแต่ไปหาก็ไปหาแกงให้กินแน่ว่าสินะ ก็เลยว่าเอามาแกง แต่ว่าตอนแกงบ่ได้อันนั้นเด้อพวกเจ้าย้อน นี่แหละสาเหตุนี่แหละ คือมันกล้องข่อยมันใช้บ่ได้แบบว่าทำงานบ่ได้หลาย อันนะตามที่อันเฮาอยากเฮ็ดหั้นนะว่าซี่ซะข้อยก็เลยว่าอ่ะข้อยสิมาอัปเดตแต่แต่ข้อยแกงแล้วนี่แหละ เออ นี่แกงแล้วนี่แหละให้เบิ่งเนาะว่าซี่ซะ อ่ะมากินนำกันก็มีแต่อัปเดตแกงแล้วนี่แหละนี่เนี่ยเพราะว่าคันสิท่าข้อยไปอัปเดตแบบว่าอัน อันนั้นหันมันก็สิบ่ได้อีกมันสิมอดไปเลยหั้นนะว่าซี่ซะ อ่ะเป็นคลิปสั้นๆเนาะแกงหน่อไม้ฝากกดติดตามทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ นี่ bamboo shoot you guys make bamboo soup the bamboo shoot that I was um, getting it all the time. I make soup today with uh, uh, pork and uh, pumpkins and white mushroom. See the white mushroom? See? Look delicious, right? Come join me everyone, okay? Everyone stay safety, healthy, wealthy all ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ฝากไว้นำเด้อ ฝากติดตามแหน่เจ้า เป็นอะไรทุกคนอยู่ดีมีแฮง เอ้า จบคลิปลงเท่านี้แหละ ห้านาที โอเค พวกเจ้าบ่โดนเด้อ บ๊ายบาย